パパの日
ไปมาก
มา
パパの日
วันนี้นะคะเป็นวันแม่ใช่ไหม
ワンポ
แล้วโนอานะคะ ก็เห็นในคอมพิวเตอร์ว่าวันแม่เขาทำยังไงโนอาเลยอยากทำมั่งอะทำอะไรอะพุงจะแตกหรือเปล่า ทำไมเดินตัวแข็งอะเดินดีๆอะเดินดีๆอะเดินมา อยากเอามาให้แม่เหมือนเขาอ้าว คอ คอหายไปไหน คอไม่มีเลยเดินคอยาวๆหน่อย คอยาวๆหน่อย เฮ้ยคอหาย เดินคอยาวๆหน่อย ทำไมหน้ากลมอย่างนั้นเนาะอ่ะตั้งใจเดินดีๆมาให้แม่ เอาอะไรเนี่ย นกเพนกวิน อ่ะเดินมา แล้วนกเพนกวินเดินมา โอ้ยแม่จะได้ไหมดอกพวงมาลัยเนี่ย อ่ะเดินมา แล้วก็มาทูจ้า ทำไมต้องตัวแข็งอ่ะ เอาเดินดีๆ เดินธรรมดา เดินธรรมดามา เดินมาให้แม่มา เออ เอาให้แม่ยังไง อ่า ทูจ้ายังไงคะ ทูจ้ายังไงอ่ะ เวลาไหว้ ไหว้ ไหว้ ไหว้ที่ไหน ไหว้ที่เนี่ย ทูจ้า อ่ะทุมือแม่ ไม่ใช่จับมือทุไหว้ที่มือแม่ จ้า อ่ะไหว้ที่เข่าแม่เลย นั่งยองๆ เออ อ่ะนั่งเอา อ่ะไหว้ ทูจ้า ทำไมก้นกระดก เอามาก่อนหน่อย รักแม่ไหมเล่า
เรา
แต่แม่ว่าอ้วนแล้วนะเนี่ย ตูดแน่นตึ้ง
มีผู้ได้เซนต่อสิ
อะไรอีกอ่ะ พวงมาลัยนี่แม่ก็ร้อยเองเนี่ย แม่แหม่มร้อยเองนะคะ อันเนี้ย ใช้ดอกมะลิเทียม หอมด้วย แม่
แม่รอก่อนนะ
พอดีแม่แหม่มเปิดคอมค่ะ แล้วโนอาเห็นว่าวันแม่เขาทำมีเด็กให้ของขวัญแม่ว่าไหว้แม่ โนอาเขาเลยอยากทำมั่ง แม่เดินตัวแข็งเลย
ดู
ไหนอะ เอ๊ะเขียนเองเหรอ นี่ค่ะโนอาเขียนภาษาญี่ปุ่นไดซุคิ จุ๊บ อะไรอะจุ๊บหวาน
幸せハッピー。
อ่ะเต้นให้ดูหนึ่งเพลง เต้นให้แม่ดู เต้นท่าอะไรเนี่ย
かわいいさないとき
พุงจะแตกแล้ว พุงจะแตกแล้วจิ้มเลย ไม่ได้
み。ใช่ไหม
โอเคไปแล้วค่ะนี่ค่ะ ทะลึ่งเนี่ย ต้องแมว
ไม่ใช่
พวงมาลัยอันนี้แม่ร้อยเองนะ เอ้ยยังจะเอามาให้แม่อีก ไปแล้ว
今日はママの日なんだよ。ママ。